สามก๊กประวัติศาสตร์ versus เรื่องแต่งตอนที่ หนึ่ง ตามประวัติศาสตร์ ม้าเท้ง บิดาของม้าเฉียวหนึ่งในห้าทหารเสือ แห่งจกก๊กมีความจริงที่แตกต่างจากวรรณกรรมสามก๊กอยู่บ้าง ความแตกต่างนั้นมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง จุดด้วยกัน ในจุดแรกก็คือว่าตามวรรณกรรมสามก๊กระบุว่าม้าเท้งเจ้าเมืองเสเหลียงได้นำกองทัพเข้าร่วมกับทัพ สิบแปด หัวเมือง เพื่อทำการปราบตั๋งโต๊ะซึ่งเป็นทรราช หากแต่ว่าตามประวัติศาสตร์จริงแล้วม้าเท้งในขณะนั้นยังเป็นเพียงแค่นายทหารชั้นผู้น้อยไม่ได้มีกำลังมากพอ ข้อเท็จจริงประการที่สองก็คือการตายของม้าเท้งว่ากันว่าตามประวัติศาสตร์แล้วม้าเท้งถูกล่อลวงเข้ามาโดยโจโฉและถูกประหารชีวิตเป็นแผนของโจโฉเพื่อตัดกำลังกองทัพฝ่ายเสเหลียงหากแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วม้าเฉียวซึ่งเป็นลูกชายของม้าเท้งนั้นมีการวางแผนคิดก่อการกบฏต่อราชวงศ์ฮั่นดังนั้นม้าเท้งจึงถูกเรียกเข้ามาในพระราชวังและถูกทำการประหารชีวิตเพราะบุตรชายตนเองคิดก่อการกบฏต่อราชวงศ์ฮั่นนั่นเอง